สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ YUTV ถือว่าเป็นตอนที่พิเศษสุดนะครับมีหลายเหตุการณ์นะครับที่อยากจะนำมาฝากคุณผู้ชมก็เริ่มต้นที่สภาพสนามของเราก่อนการเริ่มเกมการแข่งขันในนัดเปิดฤดูกาลวันที่ 6 มีนาคมนี้นะครับ พร้อมทั้งสภาพทีมในช่วงของการฝึกซ้อมของนักเตะที่ค่อนข้างจะเข้มข้นเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าทุกคนมีความฟิต แล้วก็มีพละกำลังในการฝึกซ้อม ก็ถือได้ว่าตั้งใจกันทุกๆคนครับ นี่เป็นบรรยากาศการซ้อมนะครับก่อนที่จะมีการลงทีมนะครับซึ่งเรียกได้ว่ามีการแบ่งทีมซ้อมเข้มกันเลยทีเดียวโดยในช่วงลงทีมผมก็ไม่ได้บันทึกภาพนะครับก็อยากให้ชมบรรยากาศของการซ้อมทั่วๆไปครับ แล้วก็หลังจากซ้อมเสร็จนะครับก็ถึงช่วงของ แสงไฟส่องสว่างในสนามครับซึ่งได้ชมกันแบบเต็มตาจุใจกันเลยทีเดียวนะครับความสวยงามครับ ก็ถือว่าบรรยากาศของแสงส่องสว่างถือว่าได้มาตรฐานในระดับหนึ่งเลยทีเดียวครับ แล้วก็นี่เป็นพระเอกของวันนะครับวันนี้วันที่2มีนาคมเป็นวันคล้ายวันเกิดของเขาเจ้าเปรียวศักดิ์ก้องภพสุขประเสริฐ ดูกันเอาเองครับท่านผู้ชมครับว่า3หนุ่ม3มุมเนี่ยใครจะดูดีมีสไตล์กว่ากันนะครับ
ฮะ เอามันเกิดวันไหนนะ ไอ้นี่กวนน่าดูไปกวนคู่ต่อสู้ไปกวนอะไรประธานสโมสรวะ
ขอให้มีความสุขนะครับ พ่อแม่และก็เป็นขวัญใจของ นักฟุตบอลและก็เป็นขวัญใจของคนยโสธรทั้งจังหวัดตลอดไป
ท่านประธานสโมสรก็มามอบของขวัญวันเกิดนะครับแล้วก็เป็นเซอร์ไพรส์นะครับจากทางสโมสรครับ มาดูแสงไฟส่องสว่างของสนามพญาแถนสเตเดียมของเรากันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะไปฟัง เสียงจากท่านประธานสโมสรเชิญชวนทุกๆท่านมาร่วมเชียร์สิงห์บั้งไฟโก้ในวันที่ 6 มีนาคม 2554 กันครับ
สวัสดีครับ ผมผู้ว่าพงศักดิ์ครับ วันอาทิตย์ที่ 6 มีนาคมที่จะถึงนี้เวลา 16 นาฬิกาครับ ขอเชิญทุกท่านครับ มาเชียร์ทีมสิงห์บั้งไฟโก้ยโสธรยูไนเต็ด ผมมั่นใจครับ การแข่งขันครั้งนี้ว่าจังหวัดของเราทีมของเรา จะมีชัยชนะครับ มาเชียร์กันให้เยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
เอาเป็นว่ายังไงก็มาช่วยกันเชียร์นะครับ 6 มีนาคมนี้ครับมีการถ่ายทอดทาง NBT 19 จังหวัดทั่วภาคอีสานครับ ก็ติดตามรับชมกันได้นะครับสำหรับใครที่อยู่ที่จังหวัดยโสธรมาชมกันที่สนามสดๆดีกว่านะครับให้กำลังใจนักเตะของเราวันนี้หมดเวลาแล้วครับสำหรับ YUTV พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ